ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ด็อกเตอร์ Jill จี ไฟว์ Essence GoPro นี่เรานั่งอยู่ในห้อง Presidential Suite
ใช่ที่สมิธวินมิลกอล์ฟเรสซิเดนต์
นะครับ เดินเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยหนึ่งคือสังเกตว่ากลิ่นห้องเนี่ย
อ่าใช่
มัน fresh
ใช่
ผมเป็นคน
ไวใช่ไหมไวใช่
ไวกลิ่นไวว่าถ้าห้องมันอับเนี่ยจะไว
อืม
สองก็คือการตกแต่ง
ฮะ
อันนี้เท่าที่ทราบคือเลือกเอง
ใช่เลือกเองทั้งหมดเราจะชอบสไตล์ Urban Resort คือมาลักษณะของ วู้ดดี้เราทำเนี่ยเราต้องดึงข้างนอกเข้ามาข้างใน ข้างนอกหมายถึงว่าจุดขายของเราคือสนามกอล์ฟเราต้องดึงความเป็นธรรมชาติเข้ามาข้างในในห้องนี้ เราถึงบอกว่าไม่มีอะไรหนักมากเกินไป แต่ผสมผสานกับความหรู เป็น Asian contemporary อย่างเงี้ยคือเราจะเห็นว่าเออมันมีแบบความแวววาวอะไรของมันอยู่หน่อย แต่สิ่งที่องค์ประกอบที่ประกอบเห็นไหมฮะว่ามันจะเป็นทำนองเหมือนธรรมชาติดินหินเผา หรือเป็นสิ่งที่แบบออกเหมือนแบบ art เล็กน้อยอย่างเงี้ยฮะ
อืม เป็นคนวางเองและให้สถาปนิกเนี่ยมาวาดตามหรือว่า interior มาวาดตาม
ไม่ ต้องบอกเลยว่าเราให้โจทย์ก่อน เราให้เกียรติเขานะ เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่จริงๆแล้วเราอยากให้เขาเอาแบบเรามาเลย
จริงๆ เราอยากให้เขาออกแบบเรา แต่ไม่เอาก็ได้ เพราะเราถือว่าเขาเนี่ยเป็นดีไซเนอร์เขาอาจจะดูองค์ประกอบได้ครบ และเราก็มาแบบมาปรับเปลี่ยนเหมือนคนละครึ่งทางอ่ะเพราะไม่งั้น คุณนัททำไมไม่ออกแบบเอง
เออ
คุณนัทอยากได้แบบนี้คือเขาออกมาแบบมันก็ไม่ใช่ ถ้ามันมันไม่มีทางใช่ ถ้าเราเอาแบบเราทั้งหมด แล้วเราก็มีสิ่งที่แบบไม่ได้เลยนะ เราต้องขออารมณ์ห้อง
อะไรอะไรเนี่ยลุกขึ้นลุกขึ้น
เออ
อะไรในห้องเนี่ยที่นัดกำหนดเลยว่าไม่ได้เราเองต้องกำหนด
สิ่งสิ่งสิ่งที่เรากำหนดเนี่ยคือต้องบอกว่าทางด้านของโต๊ะอาหาร ผมอยากได้โต๊ะอาหารที่ออกเบาๆ ออกไม่ใช่แบบเป็นเหมือนคล้ายๆลายหลุยเอเองก็ตามหรือว่าเป็น formal มากจนเกินไป เราต้องการแบบสบายๆ
เบาเบา
ผสมผสานแต่ละอย่างให้เข้ากันอย่างเงี้ย
มันมันไม่หนักเนาะ
เออ มันไม่หนัก
เนี่ย
อย่างเงี้ยวินั่งอารมณ์หนึ่งทางนี้ก็อีกอารมณ์หนึ่ง
เออ
ก็จะเป็นออกสไตล์รีสอร์ท
เออ
อย่างเงี้ย
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นอะรอบด้านผมจะรู้สึกว่ามันหนึ่งน่าเบื่อ
มันหนักด้วยน่าเบื่อแล้วก็ดูเหมือนแบบไม่ดีไซน์อะรู้สึกว่า
อืม เออ
คุณเป็น pattern เกินไปไงเนี่ยเราเราเลยไม่ชอบ
เออเออ
เราจะต้องมีลายเหมือนออกเนี่ยจะออกจีนๆหน่อยเห็นไหมอย่างเงี้ย
เออแต่ก็ไม่หนักมาก
เรามาผสมผสานไม่หนักมากบรรยากาศข้างนอกเนี่ยสิ่งสำคัญ ถ้าอันเนี้ยไปแต่งสไตล์โรงแรมนะหมายถึงโรงแรมในเมืองอะที่แบบเขาอาจจะแบบหนักมีหินแบบโอ้โหแบบลายแบบเน้นสีที่แบบมันดูมันไม่ธรรมชาติอะแล้วผมจะชอบสีแบบ earth tone ส่วนตัวอยู่แล้วบาร์น้ำเนี่ยเราก็สั่งทำแล้วอันนี้ตัวบาร์น้ำเปลี่ยนเปลี่ยนไปรอบนึงนะไม่ถูกใจไอตัวข้างล่างเขาคือ
เออ ตอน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 แรกเป็นยังไง
ตัวแรกตอนแรกเนี่ยมันมันมันก็จะแบบเหมือนคล้ายๆว่าเบาไปหน่อย เบาไปหน่อยเป็นแบบเหมือนสีไม้ และข้างล่างก็เล่นลวดลายเราบอกว่าไม่ห้องเนี่ยมันต้องนิ่งๆ สบายๆแล้วเราก็อาศัยแบบไอพวกแบบพวกตัวธรรมชาติเข้ามาวู้ดดี้จะเห็นด้านซ้ายเห็นไหม เนี่ยวูดดี้ด้านด้านซ้ายอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันเป็นสวนเหรอ
เออเป็นเหมือนแบบ corridor ทางเดินเนี่ย เนี่ยก็จะเห็นมุมนี้ก็ถ่ายรูปสวย มุมนี้ก็ถ่ายรูปดี ตรงนี้ก็เป็นห้องเก็บของคือตรงเนี้ยเราเน้น long stay
อืม
คนที่มาอยู่เนี่ยเขาจะแบบอยู่แบบเป็นเดือนเป็นรายปีอย่างเงี้ย
คือคือถ้าอยู่ที่นี่นะเขาสามารถจ่ายรายวัน
รายวันได้
อ่ารายเดือนได้รายปีได้
รายเดือนได้รายปีได้ กี่สิบปีก็อยู่ได้
ยิ่งนานก็จะจะจะถูกกว่า
ใช่ใช่เราก็เหมือนแบบมีโปรโมชั่นนะ ต้องไปดูในห้องน้ำนะ
เหมือนผมแล้วไปค้นพบ
นี่ผนังสีทองอันนี้
โอ้
ผนังสีทองอันนี้คือเราต้องการให้ทุกอย่างเนี่ยมันเรียบแล้วมาเด่นที่ตัวนี้
เก๋เก๋เก๋ อืม
มันดูเหมือนแบบอาบน้ำไปมีแสงเรืองทอง เวลาอาบน้ำแบบว่ามันเหมือนแบบฮันนีมูนอะมาฮันนีมูนแบบหันไปโอ้มีแสงเหลืองทองมีนั่งจิบไวน์ดื่มอย่างเงี้ย
ที่เนี่ยชิ้นเดียวเอาอยู่เลยห้องเนี้ยใช่เด่นสุดเลย
ใช่ที่เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยไฮไลท์ของผมไฮไลท์ของผมอยู่ในห้องน้ำ
<laughs> แต่แต่คนเราอ่ะใช้ชีวิตส่วนมากในห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ว่าไม่
ใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำนาน
นี่จะบอกว่าเวลานั่งปลดทุกข์อย่างเนี้ยแล้วคุณมองไปนี่มันมีความสุขนะ
อ่ะ เออ
เนี่ยเนี่ยมันมีความสุขนะ
ใช่มันมองได้มองได้รอบมองได้โล่ง
เออ และอันเนี้ยอันเนี้ยคลาสสิกตรงนี้ว่าอีกสิบปีก็ยังเก๋
นี่ดูสิ ใช่ใช่อยู่ได้นานอยู่ได้ตลอด
เราบอกเขาว่าต้องการลายอย่างนี้
ไม่เราไปเลือกเอง เราไปถึงไอ้ตัวผู้ผลิตเลยแล้วเราบอกว่าเออเราอยากได้ลักษณะแบบนี้สีเป็นแบบนี้ทำได้ไหมลายเนี่ยเอาลายคล้ายๆแบบนี้เรารูปเอารูปให้ดูแล้วเขาก็ผลิตพวกแบบอะไรอะเรซินอย่างเงี้ยให้ได้แบบลายแบบนี้เราก็ไปดู เนี่ยอย่างที่บอกว่าวูดดี้เราละหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะพออยู่ห้องเนี่ยจริงๆได้สามร้อยหกสิบองศาเลยวูดดี้จะเห็นทุกอย่างเลยนะที่นี่ อยู่ตรงนี้หญ้าสีเขียวเห็นทะเลสาบ
อืม
มองออกไปไกลๆจะเห็นวิวเมืองเห็นไหมฮะ
ครับ
วิวเมืองก็จะแบบว่าเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
เหมือนมีสวนส่วนตัวเลย
ใช่เรายกน้ำยกยกยกทะเลยกทะทะเลทรายมาให้ที่คุณที่นี่แล้วอ่ะ
เออเออ
เนี่ยมองก็จะเห็นได้รอบ และคนจะชอบเนี่ยมาเนี่ยฮันนีมูนกันตรงเนี้ยวูดดี้ถ้าเกิดวูดดี้มาพักนะอยากจะให้ลองฮันนีมูนนะแก้ทุกอย่างให้หมดวูดดี้จะรู้สึกปลดปล่อยทุกอย่าง ผมอยากจะดูจริงๆว่าวูดดี้กล้าหรือเปล่ารับคำท้าไหมเนี่ยรับคำท้าไหมเนี่ย
ผมอะคือคือเหลือกางเกงในไหมหรือไม่เหลือเลย
ไม่เหลือดิ
ได้ได้ได้
ทั้งหมดไม่มีคนเห็นอยู่แล้วไม่มีคนเห็นไม่มีคนเห็นเออไม่มีคนเห็นใครจะมาเห็น
ไม่กลัว ไม่คุณแน่ใจเหรอ อ่าไม่ไม่กลัวอยู่แล้ว
เออ ไม่กลัวไม่ต้องกลัว
วิวสวยจริงๆนะ
วิวสวยวิวสวย
สวยสวยไม่เคยเห็นสนามกอล์ฟของคุณจากมุมนี้ไง
ใช่มุมเนี้ย
เออสวยแล้วแล้วบ้านอยู่ไหนบ้านคุณ
อย่างที่บอกว่า บ้านผมอยู่แถวบางนาอยู่เอ่ออะไรแถวหมู่บ้านซอยลาซาน
อ่า
อ่า
ไม่อยู่เองอะที่เนี่ย
คือ พูดตามตรงวู้ดดี้เวลาที่เราอยู่อยู่ที่เนี่ยหนึ่งเราไม่ส่วนตัว เพราะพนักงานสามารถรู้หมดว่าเราอยู่ไหนอยู่ที่ไหนทำอะไร เรามีเพื่อนมาจากไหน การงานด่วนมากเคาะประตูยังไงคุณนัทก็เซ็นเพราะขึ้นชื่อว่าด่วน
เออ
เราไม่อยากให้บริษัทเราเสียหายใช่ไหมเราก็ต้องเซ็น
ทุกอย่างโดนหมด
ทุกงานด่วนหมดเพราะฉะนั้นเราอย่าอยู่ที่นี่ เราแค่มาพักธรรมดาสองสามวันอะไรบ้างเป็นเรื่องธรรมดานอกนั้นเราก็ไปอยู่บ้านของเราบางทีเกิดแบบว่าเกิดมีปัญหาอะไรสมาชิกแบบเออเนี่ยคุณนัทไปซ่อมนู่นซ่อมนี่เข้ามาคุณนัทขอส่วนลดค่าสนามได้ไหม รู้เดินออกไปไม่นี่อะไรอ๋อนี่นี่คุณนัทเจ้าของสนาม วันดีคืนดีก๊อกก๊อกก๊อก คุณนัทมีเรื่องปรึกษาเสร็จเลยมาถึงห้องไม่ได้หรอกเออคิดไว้แล้วคิดไว้หมดคิดไว้หมด
อืมอืมอืม
คิดไว้หมด
เออทำบุญด้วยดิ
ใช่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 
ใช่ไหม มันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มจากจากอะไรมันเริ่มมันเกิดอะไรขึ้นมันเริ่มจาก
ในคง ถ้าถามว่าเริ่มจาก วู้ดดี้ก็ย้อนกลับไปพ่อแม่อีกนะคือพ่อแม่เนี่ยตอนที่ยัง อ่ะเพิ่งมีอันจะกินแล้วกันเพิ่งมีอันจะกินท่านก็ไปสร้างโรงเรียนเป็นโรงเรียนไม้อ่ะสามชั้นทั้งที่เหมือน ท่านเพิ่งมีอันจะกินเองอ่ะโรงเรียนไม้สามชั้นแล้วก็ท่านก็ไปสร้างให้เด็กนักเรียนอ่ะได้มีการศึกษาท่านก็เห็นว่าโอ้โหการศึกษาเป็นเป็นเรื่องสำคัญท่านก็เริ่มจากตรงนั้นและหลังจากนั้นมาตั้งแต่ตอนเด็กอ่ะวู้ดดี้อันนี้เล่าให้ฟังก็คือเราจำเหตุการณ์ตรงนี้ได้ เราตอนเด็กๆเราก็นอนกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมแล้วเราก็คุณพ่อคุณแม่ก็นอนเตียงข้างบนเราก็นอนกันห้าหกคนอยู่ข้างล่างและพอเวลาที่มันมีแบบรายการบริจาคช่วยเหลือการกุศลอะไร
รายการการกุศล
ใช่และช่วยเหลือการกุศลอะไรต่างๆใช่ใช่นี่แหละ
ที่มีคน มานั่งรับสาย
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยท่านก็เป็นคนแบบ เป็นบริจาคอยู่แล้วอะแต่สิ่งที่เขาบริจาคท่านแบบ คือท่านเป็นคนโลโปรไฟล์ท่านก็ไม่อยากมีชื่อตัวเองอยู่ท่านก็จะแบบใช้คำว่าอะไรรู้ไหม ไม่ประสงค์ออกนาม พอคำว่าไม่ประสงค์ออกนามเนี่ยทำไมเราเราถึงแบบรู้สึกอินรู้ไหม ท่านใช้จิตวิทยายังไง ท่านให้เราแต่ละคนอะโทรไป คนเนี้ยสามพันคนนี้ห้าพันคนนั้นหมื่นหนึ่งคนนี้ห้าหกพันแล้วเรารู้สึกว่าเราจำได้เพราะเรารู้สึกตื่นเต้นว่าไม่ประสงค์ออกนามมาแล้วตัวเลขที่เราบริจาคอะไรเงี้ย
จริงๆอ่ะที่เรียกมาวันนี้หลอกหลอกมาใช่ไหมคือจะให้สนามกอล์ฟป่ะ
โอ้ย
ใช่ป่ะรู้นะ
จะเอาหรือเปล่าแลกไหมแลกแลกแลก
ไม่เอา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 ปวดหัวไม่เอาไม่เอา
แม่เรามาช่วยกันบริหารดีกว่าไหม
มันเห็นก็เหนื่อยแทนไม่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 
เผื่อผมจะได้มีมุมมองใหม่ๆไง เออ
ทำไมถึงซีกับอ้ำ
เราเรียนที่เดียวกันเรียนม.รังสิตเหมือนกันปีนี้น่าจะ เกือบเข้าสิบแปดปีแล้วนะไม่อยากให้ย้อนกลับไปนะ
เขาน่ารักเขาน่ารัก
เขาน่ารักมากถึงขนาดว่าผมอยากจะบอกว่าเขาเป็นคนใจบุญมาก
ยังไง แล้วเรื่องหัวใจเขายังไงที่บ้านว่ายังไง
ก็ก็ไม่รู้สิถามเขาเองนะ
ทำไมไม่ถามผมทำไมต้องไปถามน้องเนี่ย
ก็ไม่รู้สิก็อายไม่กล้าถามอ่ะ
อะไรเนี่ย